กราบทักทายสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง F C ที่อยู่ทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาว ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของน้องตุ้ยสาวลาวเหนือนั่นเองเด้อสำหรับคลิปวิดีโอนี้สุตุ้ยก็มีเรื่องราวของ ยูทูบเบอร์หนุ่มลาวนะคะ ที่บุกพิสูจน์ชาวไทย นิสัยของคนไทยว่าเป็นยังไงนะคะ ซึ่ง หนุ่มลาวคนนี้พาภรรยาที่ท้องแก่ไปนั่งรถไฟฟ้า และพิสูจน์นะคะว่าคนไทยเขามี อานิสัยเป็นยังไงนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดเหตุการณ์นะคะ ก่อนอื่นสุตุ้ยก็ต้องกราบขออนุญาตเจ้าของคลิป ที่ว่าสุตุ้ยจะนำคลิปของเขามาเผยแพร่อีกทีนั่นเองนะคะ ซึ่งเรื่องราวเหตุการณ์จะเป็นยังไง เราไปรับชมแล้วก็รับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
พ่อแม่พี่น้อง F C เมื่อสุขุสุขคนน้องมื้อนี้พาน้องมนมานั่งรถไฟฟ้า เฮาสิมาพิสูจน์ความจริงเฮาสิมาพิสูจน์สังคมว่าอยู่ในประเทศไทยนี่ทุกคน ว่าเวลาเข้ารถเมล์หรือว่าขึ้นรถไฟฟ้านี่ เพิ่นสิให้คนท้องนั่งบ่ทุกคนไปพิสูจน์นำกันเนาะทุกคนไปพิสูจน์นำกันว่าคนท้องสิได้นั่งบ่นี่ก็ติดเข็มขัดทุกคน เข็มขัดข้างแน่นี่เนาะเข็มขัด สิได้นั่งบ่เนาะทุกคนพาน้องมนไปศาลพระพรหมครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังรอรถไฟอยู่ทุกคนมาแล้วครับรถไฟมาแล้วครับ รถไฟมาแล้วครับ โอ้โหขอบคุณทุกคนตกลงได้นั่งเนาะทุกคนนี่แหละสังคมประเทศไทยทุกคน สังคมประเทศไทยเนาะทุกคนแบบว่า น้องมนได้นั่งทุกคนแบบว่าเพิ่นลุกเห็นลุกปั๊บปั๊บทุกคน ฮะ น้องจะข้ามถนนครับนี่แหละคือการมีระเบียบวินัยของประเทศไทย เดินแบบสบายๆเลยครับทุกคน คนท้องข้ามถนนแล้วครับ คนท้องข้ามถนนแล้วครับนี่ ทุกคน ดูรถด้วยหนู เฮ้ยเอามันเขียวมันเคลื่อนว่าจะว่ารถนะ
บ่เคยเนาะ
นะนะรถนะ อืม ตอนนี้กับบอต้นก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่า สังคมประเทศไทยเป็นสังคมที่น่าอยู่ขนาดไหนทุกคนเนาะเพราะว่า เขาเจ้าแนมเห็นคนท้องปุ๊บเขาเจ้าลูกปั๊บโหลดเนาะบ่แม่นว่าเขาสร้างคอนเทนต์บ่แม่นว่าเขาอ่ะ อ่าสคริปต์กันมาดิมันคือความจริงทุกคนมันคือความจริงเนาะเพราะว่า อยู่ในประเทศไทยนี่คนชรา คนท้อง ผู้พิการ สิมีสิทธิ์นั่ง อ่าเก้าอี้ก่อนคนปกติเนาะทุกคน วันนี้ก็สิมาถามความรู้สึกของเพิ่นเป็นจะได้แบบว่าเอาเข้าไปเลยเห็นเพิ่นเห็นเฮาแล้วเพิ่นลุกลุกให้นั่งเลย อ๋อแบบว่าสังคมบ้านเพิ่นเนี่ยเป็นสังคมที่น่าอยู่จะว่าบ่ สังคมที่น่าอยู่ทุกคนสังคมบ้านเพิ่นเนาะ มื้อนี้ก็ บ่ต้นสีเดินทางไป อ่าศาล พระพรหมเนาะทุกคนศาลพระพรหมเพราะว่า น้องมนต์นี่เพิ่นบนไว้แต่ปีที่แล้วตั้งแต่ช่อง YouTube บ่ต้นยังบ่ได้ มีผู้ติดตามฮอดพันเลยทุกคนเนาะ มีผู้ติดตามฮอดพันเลยก็เคยบนไว้ว่า ให้ช่อง ผ่าน ให้ช่องอ่ามีรายได้พอได้ซื้ออ่านมซื้อหยังให้ลูกนี่ทุกคนเนาะซื้อนมซื้อน้องให้ลูกกะมื้อนี้กะช่องเฮากะผ่านไปที่เรียบร้อยถึงว่า บ่ได้เงินกะ บ่ได้เงินหลายเนาะแต่ว่าก็พอได้รายได้เล็กๆน้อยๆเนาะก็ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี มาทุกคนทุกคนเนาะมื้อนี้ก็พาน้องมนต์มาเพิ่นก็อยากมาหลายมื้อเลยทุกคนบนบนบนไว้ ว่าสิมาถวายดอกไม้ ห้าร้อยบาททุกคนถวายดอกไม้ถวายพวงมาลัยห้าร้อยบาท ปีที่แล้วนี่ อ่าถวายไปหนึ่งร้อยบาทปีนี้ร้อยห้าสิบปีนี้สิถวายเพิ่นห้าร้อยบาทเนาะตามคำขอเพิ่นไว้เนาะทุกคนเพิ่นก็ อ่าให้เฮามาฮอดมื้อนี้เนาะ
และนี่ก็เป็นคลิปวิดีโอของหนุ่มลาวนะคะ ที่เขาพาภรรยาไปพิสูจน์ อ่าความเป็นจริงนั่นก็คือน้ำใจของคนไทยนะคะว่าคนไทยเขามีน้ำใจหรือว่ามีนิสัยเป็นคนยังไงกันแน่นะคะ และล่าสุดเขาก็สามารถพิสูจน์ได้แล้วว่าน้ำใจของคนไทยคือสุดยอดอีหลีเนาะคือ เขามีน้ำใจแบ่งปันโดยเฉพาะกับคนที่ท้องแก่แล้วก็เด็ก และคนพิการรวมไปถึงคนที่มีอายุมากๆนั่นก็คือผู้สูงอายุนั่นเองนะคะ ซึ่งหลังจากนี้นะคะสุทธิจะพาทุกคนนะคะไปส่องความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยกันนะคะว่าเขารู้สึกยังไงและจะมีความคิดเห็นยังไงต่อกับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ความคิดเห็นของท่านแรกนะคะ เขาบอกว่าน้องต้องเรียนรู้ที่จะขอบคุณเสียความรู้สึกในจุดนี้ไม่ใช่ว่ามีคนลุกให้นั่งแล้ว ล้วงโทรศัพท์มาเล่นทันทีต้องดูด้วยว่าเขามีสัมภาระหรือไม่ อ่ะความคิดเห็นของท่านนี้เขา ก็บอกว่าถ้าหากว่ามีคนให้เรานั่งแล้วนะคะ เราก็ต้องดูว่าคนที่เขาหลีกให้เรานั่งเขามีสัมภาระที่จะถือหนักหรือไม่นะคะ และถ้าหากว่าเขาให้เรานั่งแล้วเราก็ต้องรู้จักขอบคุณเขานะคะ ไม่ใช่ว่าอ่าเขาอนุญาตให้นั่งแล้วเราจะเล่นโทรศัพท์แบบเมินเฉยเขา อันนี้คือแบบไม่น่ารัก คือ แบบเป็นกิริยาที่แบบไม่เหมาะสมสักเท่าไหร่นั่นเองนะคะ และความคิดเห็นของท่านถัดมานะคะอ่าเพิ่นลุกให้นั่งแล้วต้องขอบคุณเพิ่นด้วย นะเป็นมารยาททางสังคมของประเทศไทยนะคะ อันนี้ก็เช่นกันนะ และความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาบอกว่า เด็ก เด็กคนท้องคนแก่คนชราเราต้องอำนวยความสะดวกความปลอดภัยให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ และความคิดเห็นต่อมานะคะบอกไว้ว่า อย่าลืมสอนน้องด้วยนะคะ เวลามีใครให้น้ำใจต้องขอบคุณเขาทันทีนะคะ อันนี้คือเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยนะ และความคิดเห็นของท่านต่อมาเขาก็บอกว่า สิ่งนี้ไม่มีอยู่ในกฎหมายไทยแต่เป็นน้ำใจ คนที่ได้รับควรตอบแทนน้ำใจได้แค่คำขอบคุณนะคะ เขาบอกว่า อ่าการให้คนที่แบบ ผู้สูงอายุเด็กแล้วก็คนพิการ รวมไปถึงคนที่ท้อง แก่ ให้นั่งนั่งแทนคนที่ไปก่อน อันนี้คือแบบกฎหมายไทยไม่ได้กำหนดไว้นะคะ แต่ว่ามันเป็นน้ำใจเป็นจิตใต้สำนึกของคนไทยเขาใช้กันมาเนิ่นนานแล้วนะคะ และความคิดเห็นถัดมาเขาบอกว่า ตามมารยาทแล้วพอคนอื่นเขาลุกให้นั่งแล้วต้องพูดว่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ ตามมารยาทของคนไทยครับ อันนี้คือ ใช่ค่ะเห็นด้วยอีกทีนะคะ และ ความคิดเห็นของท่านถัดมาเขาบอกว่า ทางม้าลายที่ไทยยังไว้ใจไม่ได้ค่ะ ถึงจะขึ้นไฟเขียวแล้วก็ใช่ว่าจะหยุดรถ ต้องระวังเอามากๆนะคะ อันนี้เขาบอกว่าตอนที่เขาเดินข้ามทางม้าลายใช่ไหม เป็นไฟเขียวแล้วแต่ว่ารถยังไปอยู่ อันนี้คือแบบบางกรณีบางบางครั้งนะคะ เราจะแบบ ไป รถนะตัวอย่างแบบรถที่เขาขี่มาคือแบบเขาเบรกไม่ทันหรือว่าอะไรอย่างงี้แบบมันก็ไปเลยอะไรแบบนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เดินเท้าอย่างเรา เราก็ต้องระวังมีสติเอาไว้ปลอดภัยที่สุดนะคะ และความคิดเห็นของ ท่านต่อมาเขาบอกว่า ต่างชาติบางคนที่ไม่เข้าแถวกันเลยนะเวลาขึ้นรถไฟ มัน ต้องประกาศประชาสัมพันธ์กันบ้าง แย่งกันเข้ายืนกันไม่มีระเบียบเท่าไหร่ต่างชาติ อ่าต่างจากที่สยามคนเมืองจะมีคนระเบียบวินัยนะคะ เขาบอกว่าต่างชาติบางคนที่ไปเที่ยวไทยนะคะ คือแบบ เขาไม่ต่อแถวหรือว่าเขาไม่มีระเบียบในการขึ้นรถนะคะ อ่ามันก็เลยทำให้แบบไม่ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยสักเท่าไหร่ ต่างจากคนไทยที่เขาทำมาเนิ่นนานเป็นระเบียบมาเนิ่นนานแล้วนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ อ่าข้ามทางม้าลายต้องดูสัญญาณไฟด้วยนะครับ อันนี้คือเขามาแนะนำนะคะอ่าและต่อมานะคะ ที่นั่งเฉพาะคนท้องครับ แต่ที่น้องไปนั่งเป็น ที่นั่งของคนปกติครับ แต่คนที่ยังลุกให้น้องนั่ง ถ้าเขาไปลุกก็ไม่มีสิทธิ์ไปตำหนิเขา นี่คือการพิสูจน์ว่าคนไทยมีน้ำใจจริง อย่ามัวแต่ทดสอบคนไทย คนเราต้องเอาไปทำเป็นแบบอย่างนะครับ หมายความว่าที่นั่งของอ่าที่พี่เขาหลีกให้นั่งคือแบบ ไม่ใช่ที่นั่งของคนท้องนะคะ แต่เป็นคนที่นั่งของคนธรรมดา ถ้าหากว่าเขาไม่ ลุกให้นั่งก็เป็นสิทธิ์ของเขานะคะ แต่คนไทยเขาหลีกให้นั่งแสดงว่าน้ำใจงามเป็นน้ำใจของคนไทยนั่นเองนะคะ และความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาบอกว่า คนไทยทุกคนหากได้รับความช่วยเหลือใครแล้ว สิ่งที่คนไทยต้องทำคือ การพูดคำว่าขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ แค่นั้นเองนะคะ อันนี้ ทุกคนต้องมีจิตสำนึกนะคะ ถ้าหากว่าแบบ ใครให้อะไรเราไม่ว่าจะให้ด้วยการนั่งการพูดจาและสิ่งของอะไรต่างๆ เราก็ต้อง ไหว้ขอบคุณเขานะคะ อ่า และต่อมานะคะบอกว่า แต่น้องไม่เห็นขอบคุณเขาเลยยกมือไหว้สิครับทำให้มัน นี่อ่าทำให้มันนิสัยครับ อย่าอายในความถูกต้อง หมายความว่าเขาบอกว่า เขาให้นั่งแล้วน้องต้องขอบคุณ อย่าอายที่จะขอบคุณนะคะ ไปอยู่เมืองไทยก็ทำให้เป็นนิสัยเลยนะคะ จะดีที่สุดนะคะ และความคิดเห็นต่อมานะคะ เขาก็บอกว่า ขอบคุณที่มีน้ำใจขอบอ่าของคนคนนั้นที่แสดงให้เห็นถึงคุณภาพจิตใจที่ดี ที่ทำให้คนไทยทั้งชาติได้มีมาตรฐานสูงนะคะ และนี่ก็คือความคิดเห็นของพี่ๆชาวไทยที่แสดง ความคิดเห็นเอาไว้อยู่ใน ด้านล่างของคลิปวิดีโอของเจ้าของช่องเขานะคะ คือแบบรวมๆแล้วคือเขาก็ไม่ได้มีแบบมาตำหนิอะไรนะคะ แต่เขามาแนะนำว่าถ้าหากว่าเขาลุกให้เรานั่งแล้วเราก็ต้องรู้จักขอบคุณ ไม่แม้แต่การนั่งนะคะ ทุกๆอย่างที่เราได้รับจากคนอื่นนะคะ เราก็ต้องขอบคุณเขาเช่นกันนะคะ เพราะว่ามันเป็น คำว่าขอบคุณนะคะ มันก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขาย มันเป็นคำพูดที่แบบ คนพูดก็รู้สึกดี แล้วก็คนฟังก็รู้สึกดีนั่นเองนะคะ และอันที่สองก็คือเขามาบอกในการใช้ทางม้าลายนะคะ ไม่ว่า ทางม้าลายที่ไหนของประเทศไทยนะคะ เราต้องมีสติใช่ไหม อย่าแบบฟุ้งซ่านหรือว่าแบบข้ามไป ถ้าหากว่าไฟเขียวแล้ว แต่ว่ายังมีรถมาอีก เราต้องหยุด ดูดีๆว่ามันปลอดภัยแล้วเราถึงจะข้ามได้เพื่อความปลอดภัยและลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนนั่นเองนะคะ และคลิปวิดีโอนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าสาวตุ้ยมาฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและต่างประเทศทุกๆท่านนะคะ ถ้าหากว่า คลิปวิดีโอของสตุ้ยมีเนื้อหาสาระดีถูกใจท่านผู้ชมผู้เบิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้สตุ้ยในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้สตุ้ยขอตัวลาไปเพียงแค่นี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สบายดี สวัสดีค่ะ